โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางจะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับฟูแล่มอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอาร์เซนอลฟูแล่มมีแปดแต้มจากการชนะสองเสมอสองแพ้สามเกมล่าสุดบุกแพ้บอลหมัดมาหนึ่งต่อสามนะครับมาโกซินวา หมดสิทธิ์ใช้งานซาชาลูกิตแล้วก็โรดิโกมูนิสแถมต้องเช็คในรายของราอูฮิมิเนสกองหน้าเม็กซิโกอีกนะครับตัวหลักก็ประตูแบร์เลโน่ครับเกมรับโยกิมแอนเดอร์เซนตรงกลางก็ซันเดอร์เบิร์กเอมิลสมิธโรแนวรุกอเลสอีโวบี้แฮร์รี่วิลสันจอชคิงนะครับเป็นตัวเลือกนะ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงมีสิบหกแต้มจากการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมมา สองศูนย์ นะครับมิเกลอาร์เตต้ายังหมดสิทธิ์ใช้งานคายฮาวเวสมาตินโอเดกาดโนนี่มาดูเอเก้พวกนี้ยังลงไม่ได้ต่อระดับประตูดาบิดรายานะครับเกมรับซาลิบากับกาเบรียลตรงกลางเนี่ยคือถ้าโอเดกาดเล่นไม่ได้เนี่ยก็อาจจะถอย เอ่อเอเซ่มาเล่นหรือไม่ก็ตรอสซามาเล่นได้นะครับเพราะว่ามาติเนลลี่ก็ฟอร์มดีครับช่วงนี้ไหนจะมีบูโยซาก้าวิกตอร์เยอเคเลสก็เป็นตัวเลือกหมดนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านฟูแล่มบ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมอาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับก็ฟูแล่มเนี่ยแพ้มาสองเกมติดพี่เห็นว่าปัญหาใหญ่คือหน้าเป้านะครับพอไม่มีโรดิโกมูนิสเจ็บราอูฮิเมเนสก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยบางทีต้องใช้จอชคิงหรือไม่ก็อาดามาเตาเล่ไปเล่นเป็น false nine ซึ่งจุดนี้ศักยภาพลดไปเยอะในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในช่วงคืนฟอร์มนะครับชนะมาสี่เกมติดพี่เห็นมองว่าแม้ว่า จะไม่มีโอเดกาดแต่ว่าตัวอย่างมาตินซูบิเมนดี้ ตัวอย่างมิเกลเมริโนก็เล่นได้หมดนะครับดูแล้วเนี่ยแม่น่าวัดใจอาร์เซนอลครับจะบุกมาเบียดแน่อย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย